ตอนที่ ยี่สิบ ใครคืออันดับหนึ่งตอนที่สอง ตอนนี้ลินเล่เกือบอยู่ในระดับสุดยอดของนักรบระดับสองแล้ว แค่ใช้พลังของนักรบระดับหนึ่งธรรมดา ก็ยกน้ำหนักได้เป็นร้อยปอนด์ นักรบระดับสองสามารถยกของหนักร้อยปอนด์โยนเล่นได้สบายสบาย นี่เจ้าแค่แค่ แรนจับคอของตัวเองไออยู่สองสามหลังจากนั้นจ้องมองลินเล่อย่างโกรธเคือง เจ้า ใช่แล้ว ทันใดนั้นเยลตะโกนลั่นหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ความรู้สึกแบบนั้นดีมากน้องสาม ข้าคิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขนาดนี้ เด็กคนนั้นตัวเล็กมาก แต่ก็แข็งแรงสุดๆ นักเวทระดับห้าและระดับหกเหล่านั้นประหลาดใจกันทั้งหมด มีบางคนเป็นครูจอมเวทที่อยู่ในโรงแรมนั่นด้วยเช่นกัน และพวกเขาทุกคนจ้องมองลินเล่ด้วยความประหลาดใจ เด็กที่ดูเหมือนอายุ สิบสอง หรือ สิบสาม ปี สามารถเหวี่ยงคนหนัก เก้าสิบ ปอนด์ด้วยมือเพียงข้างเดียวได้ และเด็กคนนี้ก็เป็นจอมเวทคนหนึ่ง ไฮแรน เจ้าคุยนักคุยหนาว่า เจ้าเป็นอันดับหนึ่งในหมู่นักเรียนระดับที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ เยลเยาะเย้ย แรนหน้าแดง ขณะที่จิตใจเขาเต็มด้วยความโกรธเคือง และอับอาย เขามองลินเล่ แล้วตะโกนอย่างเดือดดาล นี่เจ้า เป็นจอมเวทจริงหรือเปล่า ถ้าเจ้ามีฝีมือจริงก็มาประลองใช้เวทกับข้าซะทำอย่างนั้นจะได้อะไรล่ะ จอมเวทผู้สูงส่งใช้ฝีมือของนักรบชั้นต่ำ แรนทั้งโกรธและอับอายเขาเพิ่งชนะการแข่งขันประจำปีของนักเรียนระดับหนึ่งมา แต่ตอนนี้เมื่อลินเล่จับคอเสื้อเขาและยกขึ้น เขากลับเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นรู้สึกว่าชีวิตของเขาตกอยู่ในเงื้อมมือคนอื่น ว่าไง ถ้าเจ้ามีฝีมือพองั้นมาประลองใช้เวทกันเจ้าเป็นนักเรียนของสถาบันเอิญหรือเปล่า เพื่อนๆของแรนร่ำร้องสนับสนุนทันที แต่ต่อหน้าลินเล่พวกเขาสี่คนรู้สึกหวาดกลัวในใจอยู่บ้าง พละกำลังที่แข็งแรงน่าทึ่งของลินเล่ทำให้พวกเขาตกใจ เวทเหรอ ทันใดนั้นเรโนเริ่มหัวเราะลั่นพลางพูดอย่างทะนงว่า แรน เจ้าเชื่อจริงๆเหรอว่าแค่เพราะเจ้าชนะเลิศการแข่งขันนักเรียนระดับหนึ่ง แล้วเจ้าจะเป็นนักเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่นักเรียนระดับหนึ่งจริงๆนะ ฝันไปเถอะอันดับหนึ่งของนักเรียนระดับหนึ่งก็คือสามสหายแห่งหอพักของเราต่างหาก ส่วนเจ้าน่ะเหรอ คือหลบไปข้างๆเลยไป น้องสามแสดงพลังของเจ้าสักเล็กน้อยก็พอ เยละยุยง เช่นกัน จอร์จเพิ่งถูกแรนวาดใส่ดังนั้น ตอนนี้เขาจึงไม่มีอารมณ์เห็นแก่หน้าแรนแต่อย่างใด แรนให้ข้าบอกอะไรเจ้าสักอย่างนะ เจ้าควรรู้ขีดจำกัดของตัวเอง ยอดฝีมือหลายคนในสถาบันเราไม่ลดตัวไปเข้าแข่งขันประจำปี เจ้าเชื่อจริงๆเหรอว่าเจ้าจะมีอะไรพิเศษมากกว่าคนอื่นน่ะ หน้าของแรนยิ่งบูดเบี้ยวกว่าเดิม เจ้าจะรู้ความจริงต่อเมื่อประลองกัน แรนจะแข่งขันกับพวกเขา พวกนักเรียนระดับห้าและหกเหล่านั้นตะโกนส่งเสียงเชียร์กันอย่างสนุกสนาน พวกเขามองการต่อสู้ของนักเรียนระดับหนึ่งว่าไม่มีอะไรมากไปกว่าความบันเทิง แรนเป็นเด็กอายุสิบขวบ ที่สำคัญคือเขาถูกเรียกว่าเป็นอัจฉริยะมาตั้งแต่ยังเล็ก แม้แต่ที่สถาบันเอิญ เขาก็ยังอยู่ในระดับกลุ่มนักเรียนสุดยอด มีครั้งไหนบ้างที่เขาได้รับความอับอายขายหน้าอย่างนี้ อันดับหนึ่งนะเหรอ แรนพูดอย่างเกรี้ยวกราด อันดับหนึ่งไม่ใช่สิ่งที่จะพูดกันได้ง่ายๆ มันมาจากการแข่งขัน ถ้าเจ้ามีฝีมือมาก พออย่างนั้นก็มาประลองกับข้าซะ แรนมั่นใจในทักษะวิชาเวทของเขามาก ที่สำคัญ เขาชนะการแข่งขันประจำปีสำหรับเด็กนักเรียนเวทระดับหนึ่ง เฮ้ ทำไมผู้จัดการโรงแรมไม่เข้ามาระงับเหตุการณ์ล่ะ คนดูบางคนรู้สึกประหลาดใจและสงสัยในเรื่องนี้ ความจริงผู้จัดการโรงแรมหัวเดลียืนดูอยู่ห่างๆ แต่เขาไม่ต้องการเข้ามายุ่ง เพราะเขาจำนักเรียนเหล่านี้ได้ นอกจากความจริงที่ว่าเด็กพวกนี้เป็นนักเรียนจากสถาบันเอิญแล้ว สถานะของเด็กเหล่านี้เขาไม่ต้องการจะยั่วโมโหโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจ้าหนูที่ชื่อเยล คุณชายเยลอยู่ที่นี่เหรอ อึกช่างมันเถอะ เขาจะทำอะไรก็ตามใจเขาละกันต่อให้เขาพังโรงแรมทั้งหลัง ก็ไม่ใช่เรื่องอะไร ผู้จัดการโรงแรมส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ เขาไม่กล้าต่อต้านคุณชายเยล และพอได้เข้าศึกษาในสถาบันเอิญ สถานะของเยลในตระกูลก็เพิ่มขึ้นมากมาย พูดได้ดีอันดับหนึ่งไม่ใช่ได้มาด้วยการยกยอตัวเอง แต่เป็นคว้าชัยชนะได้มา ลินเล่หน้าของเขาเย็นชาขณะจ้องมองแรน แรนถ้าเจ้าต้องการประลองเวทมากนัก งั้นก็มาทำให้มันตื่นเต้นกันเถอะ ถ้าเจ้าชนะข้าจะไม่โผล่หน้ามาให้เจ้าเห็นอีก แต่ถ้าข้าชนะเจ้าก็ต้องทำแบบเดียวกันด้วย แรนอดแค่นเสียงไม่ได้ แค่นั้นเจ้าเรียกว่าตื่นเต้นแล้วเหรอ เมื่อผู้แพ้พบผู้ชนะไม่เพียงแต่ต้องหลีกไปให้ไกลเท่านั้น แต่จะต้องจ่ายทองร้อยเหรียญด้วย เอาอย่างนั้นดีไหม ลินเล่ขมวดคิ้ว ร้อยเหรียญทองเหรอ เขาได้เพียงร้อยเหรียญทองเป็นค่าดำรงชีพในแต่ละปี เขาไม่ได้ร่ำรวยเหมือนใครบางคน ฮ่าฮ่าแรน แค่ร้อยเหรียญทองเองเหรอ เจ้าไม่อายบ้างหรือไงที่บอกว่าเป็นอันดับหนึ่งนะ เอาอย่างนี้ดีไหม คนแพ้จะต้องจ่ายหมื่นเหรียญทอง ตกลงไหมล่ะ เยลที่อยู่ใกล้ๆตะโกนลั่น หมื่นเหรียญทองเนี่ยนะ พอได้ยินคำพูดเหล่านี้ทำให้นักเรียนหลายคนในโรงแรมแทบช็อก หมื่นเหรียญทองเป็นจำนวนเงินไม่ใช่น้อย บางทีอาจมีนักเรียนเพียงไม่กี่คนในโรงแรมแห่งนี้ ที่สามารถนำเงินจำนวนมากขนาดนั้นออกมาได้ หมื่นเหรียญทอง แรนสะท้านในใจ แม้ว่าตระกูลของเขาจะเป็นตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่ง แต่เขาก็ได้รับเงินยังชีพเพียงปีละ สามพัน เหรียญทอง เขาไม่ได้มาใช้เงินที่โรงแรมหัวเดลีทุกวัน วันดีเขาแค่มาเพื่อฉลองให้เขากับริกสันที่กลายเป็นผู้ชนะอันดับหนึ่งและอันดับสามในการแข่งขันประจำปี ฮ่าฮ่าไม่มีน้ำยาหรือไง เย็นยิบบัตรเครดิตเวทออกมาโบกไปมาขณะที่เขาพูด แรนรับปากเขาสิ ริกสันพูด เราสี่สหายสามารถรวบรวมทองหมื่นเหรียญได้ ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าตัวเล็กที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าจะเป็นคู่ต่อสู้ของเจ้าได้หรอกนะ แรนและสหายร่วมหอพักอีกสามคนของเขามองหน้ากันและกัน ก็ได้ หมื่นเหรียญทองตามนั้น แรนพูดดังๆ และจากนั้นแค่นเสียงใส่ลินเล่ ไปกันเลยที่นี่เล็กเกินไป เราจะที่สนามที่ใช้แข่งขันต่อสู้กัน ถ้าเจ้ามีความกล้ามาก พอก็ตามข้ามา หลังจากพูดเสร็จ แรนออกไปจากโรงแรมด้วยอาการเย่อหยิ่งและสหายร่วมหอพักอีกสามคน ก็ตามเขาไป ไปกันเถอะ ดวงตาของเยลเป็นประกาย เรและจอร์จก็ตื่นเต้นเช่นกันลินเล่พยักหน้าและหัวเราะเบาๆ มีคนต้องการจะให้ทองค่าหมื่นเหรียญเลยนะ เราจะปฏิเสธได้ยังไงกันล่ะ ลินเล่เยลเรโน และจอร์จทุกคนเดินออกมาจากโรงแรมมุ่งหน้าไปยังเวทีต่อสู้ ทั่วทั้งโรงแรม ตอนนี้มีเสียงเอิกกระเริกวุ่นวาย การประลองมีเดิมพันหมื่นเหรียญทอง เป็นเรื่องหาดูได้ยาก แม้แต่นักเรียนระดับหกและยิ่งกว่านั้น ผู้เข้าประลองคนหนึ่ง เป็นผู้ที่เพิ่งชนะการแข่งขันประจำปีของเด็กนักเรียนระดับหนึ่ง แรนและอีกคนหนึ่งเป็นเด็กหนุ่มลึกลับที่ไม่มีใครรู้จัก ในทันใดนั้น ผู้คนหลายคนต่างรีบรีบชำระบิลและมุ่งหน้าตามไปทันที พื้นเวทีต่อสู้ทำจากหินปูนที่มีความแข็งแรงมาก ตอนนี้แรนและลินเล่ยืนอยู่คนละด้านของเวทีต่อสู้ ข้างล่างเวทีต่อสู้มีผู้คนกลุ่มใหญ่ ที่สำคัญนี่เป็นเวลาอาหารต่ำ ดังนั้นหนทางจากโรงแรมหัวเดลีมาถึงที่นี่ จึงเพิ่มจำนวนคนจากหนึ่งเป็นสิบและจากสิบเป็นร้อย ในช่วงเวลาสั้นๆ คนกลุ่มใหญ่ก็มารวมตัวกัน การประลองที่น่าตื่นเต้นนี้มีเงินหมื่นเหรียญทองเป็นเดิมพัน มีคุณค่ามาก พอจะดึงดูดความสนใจของคนเป็นจำนวนมาก พอเห็นจำนวนคนที่มากมายมาสมทบ และเอะอะโวยวาย ท่าทีมั่นใจก็ปรากฏบนใบหน้าของแรน วันนี้ข้าจะประลองเวทกับเด็กที่ชื่อลินเล่คนนี้ ผู้แพ้จะต้องจ่ายหมื่นเหรียญทอง และไสหัวไปไม่มาให้เห็นหน้าอีกในอนาคต ทุกคนโปรดเป็นพยานให้ข้าด้วย แรนพูด เขามีความรู้สึกยินดีที่มีคนดูมากมาย เขาไม่เคยเจ็บตัวจากการต่อสู้แม้แต่น้อย ทันใดนั้น เสียงเชียร์ โห่ร้องจำนวนมาก ดังมาจากข้างล่าง ระหว่างการแข่งขันประจำปี แรนมีผู้สนับสนุนมากมาย ตรงกันข้ามกับลินเล่มีคนเชียร์เขาน้อยมาก แต่ลินเล่ยังคงยืนอย่างสงบอยู่บนเวทีประลอง พูดเสร็จหรือยัง ลินเล่พูดอย่างใจเย็น แรนยิ้มอย่างยโส เริ่มได้เลย แรนและลินเล่แทบจะร่ายเวทพร้อมกัน ขณะที่ทั้งสองคนเป็นนักเวทระดับสอง เวทที่พวกเขาใช้เป็นเวทระดับหนึ่งและระดับสองทั้งหมด และเวทที่ร่ายได้ง่าย มีแค่คำสองคำเท่านั้น วืด ดาบสายลมเจ็ดเล่มปรากฏขึ้นทันที และฟันตรงเข้าหาแรน จอมเวทระดับสองเหรอนี่ คนดูที่มีประสบการณ์สามารถบอกได้ทันที แต่แรนก็ปล่อยเวทในขณะเดียวกัน บอลไฟสีแดง เข้มห้าลูก ยิงเข้าใส่ลินเล่เช่นกัน ดาบสายลมไวกะว่าบอลไฟมาก อย่างไรก็ตามแรนก็หลบอย่างเก้งก้าง แต่ลินเล่กลับก้าวฉากหลบบอลไฟด้านข้างได้อย่างสบายสบาย และขณะที่ทำเช่นนั้น ปากของลินเล่ยังคงร่ายคาถาต่อเนื่องพลางปล่อยเวทที่สองต่อทันที เวทธาตุดินแผ่นดินไหว คลืน แรนรู้สึกว่าพื้นหินใต้เท้าของเขาเริ่มสั่นไหวรุนแรง ภายใต้สถานการณ์นี้แรนไม่สามารถสงบสติในการร่ายเวทได้ ทันใดนั้น ลินเล่ปล่อยเวทที่สามก้อนหินสีน้ำตาล ขนาดเท่ากำปั้นห้าก้อนพุ่งเข้าใส่เขาอย่างรวดเร็ว แรนไม่สามารถยืนหยัดมั่นคงบนพื้นที่สั่นไหวได้ เขาหลบหินได้แค่สองก้อน ตูบ หินก้อนหนึ่งกระแทกเข้าที่ท้องของแรนทำให้เขากระอักเลือดทันทีแรนรีบใช้แขนของเขากุมหน้าอก หินอีกสองก้อนกระแทกจนได้ยินและแรนกระเด็นลอยลงมาจากเวที ทั้งร่างของเขาเต็มไปด้วยฝุ่นดิน ผลของการประลองเวท ลินเล่เป็นฝ่ายชนะ ลินเล่จ้องมองแรนอย่างสงบ ลินเล่มั่นใจว่าพลังโจมตีของเขาจะได้ผล คงต้องใช้เวลาพักฟื้นสักเดือนหนึ่งเป็นอย่างมาก แรนจึงจะหายดี ถ้าลินเล่ตัดสินใจสู้อย่างไม่ปราณี เขาคงยิงหินไปโดนที่ศีรษะของแรน และมีแนวโน้มว่าจะกำจัดแรนได้ จอมเวทสองสายธาตุระดับสอง เรามีคนเก่งขนาดนั้นในหมู่นักเรียนระดับหนึ่งด้วยเหรอ นักเรียนเวทระดับหนึ่งที่รับชมอยู่ ร้องออกมาอย่างประหลาดใจ สำหรับจอมเวทระดับสองที่ปรากฏตัวอยู่ในนักเรียนเวทระดับหนึ่ง เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยาก ไม่ต้องพูดถึงจอมเวทสองสายธาตุที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเขา เด็กคนนี้ควบคุมพลังเวทของเขาได้อย่างแม่นยำมาก และการเคลื่อนไหวร่างกายของเขาก็คล่องแคล่วว่องไว นักเรียนระดับห้าและหกบางคนประหลาดใจเล็กน้อย เมื่อครู่นี้เมื่อเผชิญกับบอลไฟลินเล่สามารถหลบได้ขณะที่ยังร่ายเวทต่อเนื่อง จากตรงนี้เองสามารถบอกได้ว่าลินเล่นั้นคล่องแคล่วขนาดไหน ฮ่าฮ่าแรน เจ้าคิดจริงๆหรือว่าเจ้าจะเป็นอันดับหนึ่งนะ สามสหายของหอพัก เราสามารถใช้เวทย่ำยีเจ้าได้อย่างง่ายดาย เยลหัวเราะ ลั่น แคกแคกแรนลุกขึ้นยืนกุมหน้าอกตัวเอง แรนรู้อยู่แก่ใจว่าในตอนนั้นลินเล่ยั้งมือไว้ เยลพรุ่งนี้พาลินเล่มาด้วย ข้าจะไปสาขาธนาคารทองสี่จักรวรรดิกับพวกเจ้าเพื่อแลกเงินหมื่นเหรียญทองข้าจะรักษาคำพูด แรนมองไปทางลินเล่ที่อยู่ในระยะไกล ความพ่ายแพ้จากเงื้อมมือลินเล่ครั้งนี้ปลุกแรนให้ตื่นจากความทะนงตนว่าเป็นอัจฉริยะ แม้ว่าคนที่มีพรสวรรค์ ถ้าเขาแข็งแกร่งไม่พอเขาก็ยังจะพ่ายแพ้ต่อคนอื่น ลินเล่ขอบใจเจ้ามาก แรนพูดพร้อมกับโค้งให้ทำให้เยลและคนอื่นสะดุ้ง จากนั้นแรนจ้องมองลินเล่และพูดอย่างห้าวหาญว่า แต่คงมีสักวันที่ข้าจะเอาชนะเจ้าให้ได้ และจากนั้น แรนยังคงคลำหน้าอกของตน เดินจากไปด้วยความช่วยเหลือจากสหายในหอพัก กลับไปยังที่พักของตนเอง ลินเล่เจ้ายอดเยี่ยมมากเจ้าชนะ และกู้หน้ามาให้พวกเราได้มากเลย เรโนวิ่งเข้ามากอดลินเล่ทันที ลินเล่มองไปรอบๆ ตอนนี้คนเป็นจำนวนมากกำลังมองมาทางเขา และคุยเกี่ยวกับเรื่องเขาอยู่ ส่วนใหญ่ผู้มีพรสวรรค์ที่สถาบันเอิญจะกลายเป็นที่รู้จักกันดี ไม่มีใครคิดว่าจะมีคนจากไหน ก็ไม่รู้ปรากฏตัวอยู่ในท่ามกลางเด็กนักเรียนระดับหนึ่ง และเอาชนะแรนผู้ชนะเลิศการแข่งขันได้อย่างง่ายดาย เฮลินเล่ข้าชื่อแดนนี่ เป็นจอมเวทน้ำระดับหนึ่ง ยินดีที่ได้รู้จักเจ้านะ ทันใดนั้นเด็กผู้หญิงผมทอง ร่างสูงเพรียวบางเดินมาคุย และยิ้มให้ลินเล่ สวัสดีข้าชื่อลินเล่ ลินเล่มีนิสัยไม่ค่อยชอบคุยกับคนแปลกหน้ามากนัก ขอโทษด้วยนะ ข้าต้องไปฝึกและทำสมาธิต่อนะ หลังจากพูดจบลินเล่จ้องไปที่สามสหายของเขา เยล และคนอื่นๆรู้ว่าลินเล่กำลังคิดอะไรอยู่ และทันใดนั้น สี่สหายก็ไม่สนใจคนรอบๆตัว เขาทุกคนและเดินจากไปปล่อยสาวน้อยแดนนี่ ที่ขมวดคิ้วอย่างไม่สบายใจไว้ด้านหลัง